สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสังคมศึกษากับครูบุษราคำวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกัน พุทธศาสนสุภาษิตนะคะหมายถึงคำสุภาษิตทางพระพุทธศาสนาซึ่งก็เป็นคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าพระสาวกและก็นักปราชญ์ได้กล่าวไว้อย่างสั้นๆแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะเรียกได้ว่าคำสั้นๆแต่ลึกซึ้งกินใจนะคะซึ่งให้ข้อคิดหรือว่าคติสอนใจนะคะแก่คนที่ได้รับฟังนะคะหรือว่านำไปปฏิบัติเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในชั้นเรียนนี้นะคะเราจะเรียนอยู่ด้วยกัน4พุทธศาสนสุภาษิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูพุทธศาสนสุภาษิตอันแรกกันก่อนนะคะอันที่1ภาษาบาลีอ่านว่ากัมมุนาวัตติโลโกนะคะแปลว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะกรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำของมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยเจตนาหรือความจงใจนะคะกรรมในที่นี้มีทั้งกรรมอะไรลูก กรรมดีแล้วก็กรรมชั่วนะคะ ซึ่งมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเองนะคะ ใครทำเช่นไรนะย่อมต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลที่ตนเองกระทำไว้ ซึ่งชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยล้วนขึ้นอยู่กับกรรมนะคะจะ ให้คนอื่นมารับกรรมแทนเราได้ไหมไม่ได้นะเราทำกรรมเช่นใดเราก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนะคะเราไม่สามารถทำแล้วนะคะโยนหรือว่าโอนกรรมสิทธิ์เรื่องของกรรมของเราไปให้กับเพื่อนได้นะคะ กรรมลิขิตนะพูดถึงกรรมลิขิตเนี่ย จริงๆคำว่ากรรมลิขิตก็คือมันเกิดมาจากการกระทำของเราเนี่ยแหละเป็นตัวลิขิตชีวิตของเรานะคะเช่นทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วนะคะ จะไม่มีทางเป็นผลเป็นอย่างอื่นยกเว้นว่ามันมีเหตุปัจจัยที่เป็นตัวขัดขวางความดีอาจจะทำให้ความดีของเรามันปรากฏช้าหรือมันอาจจะไม่ปรากฏโดยตรงแต่มันอาจจะไปปรากฏโดยอ้อมนะซึ่งการทำดีนั้นเราก็รู้แจ้งอยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะคนที่ทำเนี่ยนะคะย่อมรู้แจ้งอยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ มาดูพุทธศาสนสุภาษิตอันที่สองนะคะ ภาษาบาลีอ่านว่ากัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังแปลว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เนี่ยเป็นกฎเกณฑ์นะในทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะเป็นกฎธรรมชาติที่มีผลบังคับในตัวเองว่า เราทำดีนะคะจะได้ดีและเราทำชั่วจะได้ชั่วนะมีผล เขาเรียกว่ามีความหมายอยู่สองในนะคะในแรกเนี่ยเป็นผลภายใน คำว่าผลภายในคือผลที่เกิดขึ้นทันทีนะคะซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นกับ ขึ้นกับใจก่อนเลยอันดับแรกเหมือนที่คุณครูบอกไปนะคะว่าอะไรลูก เวลาที่เราทำสิ่งใดก็แล้วแต่คนที่รู้คนแรกคือใครคนอื่นไหม ตัวเราเองนะคนที่รู้คนแรกคือตัวเราเองเราทำอะไรเราย่อมรู้อยู่แก่ใจของเรานะคะความหมายที่สองนะเป็นความหมายที่เป็นผลภายนอกลูกคือ มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราได้กระทำลงไปนะคะบุคคลที่เรากระทำไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วแล้วก็เวลาที่เราทำเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ด้วยที่จะส่งผลให้การกระทำนั้นนะไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเนี่ยนะมันตอบแทนเราขึ้นมานะคะอย่างนี้เป็นต้นนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะสอดคล้องกับสุภาษิตที่ว่าหว่านพืช เช่นไรนะคะย่อมได้ผลเช่นนั้นนะถ้าเราหว่านเมล็ดข้าวลงไปในผืนนามันจะงอกเป็นเมล็ดถั่วงอกได้ไหมคะ ไม่ได้ยกเว้นเล่นมายากลนะคะ โอเคต่อไปตัวที่3นะคะภาษาบาลีอ่านว่าสุขโข ปุญญังสัตอุจจโยนะคะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะคะบุญในที่นี้คืออะไรลูก บุญในที่นี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจนะใสสะอาดนะดวงใจหรือว่าจิตใจใสดังแก้วแวววับนะปราศจากความเศร้าหมองนะคะบุญคือสิ่งที่อิ่มเอิบอิ่มเอมในดวงใจนะคะซึ่งการทำบุญนะคะในทางพระพุทธศาสนานั้นเนี่ยมีหลายวิธีที่เราเน้นมากๆคือเรื่องของบุญกิริยาวัตถุนะคะซึ่งมีอยู่ได้3ประการเช่น ประการแรกคือการให้ทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้วัตถุสิ่งของเช่นเงินทองบริจาคช่วยเหลืออาหารบริจาคช่วยเหลือหรือให้แก่คนยากไร้นะเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ว่ากันไป ประการที่2คือการให้ในสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่นให้ในสิ่งที่เป็นวิชาความรู้เราเรียกว่าวิทยาทานนะคะการให้อภัยนะการให้อภัยนี่ถือว่าเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะการไม่โกรธนำความสุขมาให้นั่นเองเด็กๆจำไว้นะคะนะค่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุขนั่นเอง บุญที่ได้จากการให้ทานนะคะเราเรียกว่าทานมัยนะคะ มาดูประการที่2คือเรื่องของการรักษาศีลค่ะลูก การรักษาศีลคือการประพฤติดีงามนะคะเช่นนะเรื่องของการรักษาศีล5นะการไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นไม่ พูดจาพูดปดนะพูดจาไม่ไพเราะแล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัยนะคะ บุญที่ได้จากการให้ทานชนิดนี้เนี่ยเราเรียกว่าศีลละไมนะโดยเฉพาะเรื่องของศีลห้านะเป็นพื้นฐานของทุกคนที่จะต้องปฏิบัตินะคะประการที่3คือเรื่องของการเจริญภาวนานะเป็นการฝึกอบรมจิตใจให้มีความสงบสุขและมีคุณธรรมเช่นในเรื่องของการฝึก การมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตนเองได้นะคะบุญที่ได้จากการให้ทานดังกล่าวเราเรียกว่า ภาวนามัย มาดูประการที่4ลูกภาษาบาลีอ่านว่าปูชโกละพเต ปูชังวันทโกปฏิวันทนังนะคะแปลว่าผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้เขาย่อมได้รับการไหว้ตอบ ผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบเนี่ยนะคะหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผูกมัดน้ำใจของคนที่เกี่ยวข้องนะคะให้สนิทแนบแน่นกันก็คือต่างฝ่ายต่างก็บูชากันคำว่าบูชาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเก็บดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาเพื่อนหรืออะไรไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่การบูชาในที่นี้หมายถึงว่าการปฏิบัติที่เป็นการให้เกียรติกับผู้อื่นนะคะตามสถานะเช่นเรื่องของ การให้เกียรติพ่อแม่การปฏิบัติตนต่อพ่อแม่นะการปฏิบัติตนต่อครูบาอาจารย์นะการปฏิบัติตนต่อเพื่อนนะคะต่อคนรอบข้างอย่างนี้เป็นต้นคุณครูยกตัวอย่างเช่น อันแรกนะคะลูกเคารพบูชานับถือบูชาพ่อแม่ของตนนะพ่อแม่ก็จะเป็นอะไรคะมีความปลาบปลื้มนะอาจจะไว้วางใจนะมอบทรัพย์สมบัติหรือว่ากิจการให้เป็นผู้ดูแลแล้วก็สืบทอดนะในฐานะของการเป็นทายาทนั่นเอง ประการที่2นะคะลูกศิษย์เคารพเชื่อฟังครูอาจารย์นะครูก็จะให้ความเมตตานะสั่งสอนวิชาให้อย่างไม่ปิดบังซึ่งจริงๆแล้วคนเป็นครูก็สั่งสอนวิชานะอบรมจรรยาให้พวกเราอย่างไม่ปิดบังอยู่แล้วนะคะ การที่พวกเราเคารพเชื่อฟังคุณครูเนี่ยนะก็จะได้รับความเมตตานะความเอ็นดูแล้วก็ ดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความนอบน้อมถ่อมตนนะคะปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะประการที่3คือการให้เกียรติเพื่อนอย่างจริงใจนะถ้าเราให้เกียรติเพื่อนเราก็จะได้รับเกียรตินั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะเช่นเราให้ความจริงใจกับเพื่อนนะเพื่อนก็ต้องเป็นไงคะให้ความจริงใจกับกลับมาให้เราเช่นเดียวกันนะพูดถึงเรื่องของการเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะทั้ง4พุทธศาสนสุภาษิตที่เราได้เรียนในชั้นเรียนของเราทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทบทวนนะคะเป็นกิจกรรมทบทวนบทเรียนกันต้นบทเรียนของเรานะคะสุขโขปุญญสัตอุจจโยก็คืออะไรลูก การสั่งสมบุญนะสุขโขเนี่ยสุขนะปุญกับบุญนี่ไง ให้มันเชื่อมโยงกัน การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะอันที่สองคือ ปูชโกละพเตปูชังนะคะวันทโกปฏิวันทะนังนะคะก็คือ ผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้เขาย่อมได้รับการไหว้ตอบนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่ามันเข้ากับสุภาษิตข้อไหนนะคะเป็นเหตุการณ์นะที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมา ข้อแรกลูกแม้สุเทพจะนอนดึกแต่เขาก็ตื่นมาใส่บาตรทุกวัน ตื่นมาใส่บาตรทุกวันน่าจะเข้ากับข้อไหนเอ่ย เข้ากับ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ถูกต้องไหมคะ ข้อ2ลูกงานแต่งงานของปานิธานนะคะมีแขกมากมายเพราะเขาเป็นคนอัธยาศัยดี น่าจะเข้ากับสุภาษิตข้อไหนลูกคือ ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบนะผู้บูชาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบก็คือการให้เกียรติคนอื่นคนอื่นก็ให้เกียรติเราเหมือนกันนะคะข้อ3อ่ะลูกเมื่อถึงวันหยุดนะคะ ชวนและบรรหารโอ ไปสนทนาธรรมนะคะกับพระสงฆ์ที่วัดเป็นประจำ อันนี้น่าจะเข้ากับอันไหนลูก สุขโขใช่ไหมคะเรื่องของการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ข้อ4ล่ะลูกครอบครัวของเนวินอบอุ่นมากเพราะทุกคนในบ้านให้ความรักต่อกัน อันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะการให้เกียรติกัน เข้ากับ ปูชโกละพเตปูชังนั่นเอง ข้อ5ลูกถาวรชวนเพื่อนๆนะนำสิ่งของไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม อันนี้น่าจะเข้ากับข้อไหนไปบริจาคนะก็คือการไปให้ทานนั่นเอง เข้ากับข้อ กลุ่มแรกก็คือสุขโขนะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นั่นเองข้อ6สุดท้ายที่วาพรกับคุณแม่ไปถวายสังฆทานที่วัดเป็นประจำถวายสังฆทานก็คือเป็นทานการให้ทานในรูปแบบหนึ่งอันนี้น่าจะเข้ากับ โอเคตรงตัวเลยสุขโข ปุญญสัตอุจจังจะโยนะก็คือการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นั่นเองโอเคค่ะเด็กๆสำหรับสังคมศึกษากับครูบุษราคำนะคะในเรื่องราวของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากเด็กๆกลับมาทบทวนนะคะเรื่องของบทเรียนของเรา นะคะใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเข้ามาทบทวนได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะเพื่อให้เกิดเป็นผลดีกับตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยนะคะ
Dance like there's no tomorrow.